Disney on Ice 2024 with Mumprang and two boys ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูแม่ปรางกับเด็กๆมาโดยตลอด ทำให้แม่ปรางและเด็กๆได้รับโอกาสดีๆหลายๆอย่างเข้ามา และขอขอบคุณ Live Nation t e r o นะคะ ที่จัดงานดีๆขึ้นมาแบบนี้ทำให้อินฟลูเอนเซอร์ตัวเล็กๆอย่างแม่ปรางกับเด็กๆ ได้มีโอกาสไปชม Disney on Ice 2024 ด้วยค่ะ Disney on Ice 2024 ครั้งนี้มีอะไรบ้างตามไปดูเลยค่ะ เปิดฉากมาด้วยโชว์จักรยานของดิสนีย์ตามด้วยมิกกี้เมาส์และผองเพื่อน ตามมาด้วยโมอาน่าซึ่งเพลงที่โชว์เนี่ยมีถึง 3 เพลงด้วยกันค่ะทุกคน ต้องลองฟังกันดูนะคะว่ามีเพลงอะไรบ้าง Mr. Incredible มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ มีปล่อยพลังจุดไฟแล้วก็ดับไฟกลางเวทีกันไปเลย ต่อไปเอลซ่าค่ะ ซึ่งฉากเนี้ยเป็นฉากที่ทุกคนในฮอลล์กรี๊ดกันสุดๆไปเลยค่ะ ต่อไปไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าคือ The Lion King นารากับซิมบ้าโชว์เพลง Can You Feel the Love Tonight โรแมนติกสุดๆ ไปเลยค่ะทุกคน นึกว่าซิมบ้าอุ้มแม่อยู่กลางเวทีซะแล้วเชียว เรื่องต่อไป Toy Story ค่ะ พากัน tag team หาฟอกกี้วุ่นวายกันสุดๆป่วนเวทีไปหมดเลยค่ะทุกคน เด็กๆ ประทับใจสุดก็เรื่องอลาดินนี่แหละค่ะทุกคน ยักษ์ในตะเกียงตุบเบิ่มเลย แถมจัสมินบินเองไม่ต้องพึ่งพรมวิเศษเลย ฉากจบรวมเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้ง 8 คนประทับใจสุดๆไปเลย ไปชมกันนะคะ Disney on Ice 2024 แม่ปรางแนบผังที่นั่งและราคาไว้ให้นะคะทุกคน